สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำมาม่าผัดน้ำพริกอ่องกันนะครับ ส่วนผสมมีน้ำพริกอ่องนะครับ หมูสับครับ เส้นมาม่าหอมแดงสับแล้วก็พริกแห้งครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ผัดหอมแดงและหมูสับให้สุกครับ แล้วนำน้ำพริกอ่องลงไปผัดต่อครับ ถ้าไม่ชอบทานเผ็ดไม่ต้องใส่พริกแห้งเพิ่มก็ได้นะครับ ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายและน้ำปลาครับ ลวกเส้นมาม่าแล้วนำลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ชิมรสชาติตามชอบครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดมาม่าน้ำพริกอ่องครับ